กองทัพยกเหตุความจำเป็นจัดซื้อเครื่องบินหรูสำหรับเว p พีราคากว่า1348ล้านบาทเมื่อวันที่20กรกฎาคมรายงานข่าวจากกรมการขนส่งทหารบกกองทัพบ,บกเปิดเผยถึงกรณีที่โซเชียลมีเดียมีการเผยแพร่เอกสารของกรมการขนส่งทหารบกกองทัพบ,บกเรื่องโครงการจัดซื้อเครื่องบินใช้ในงานทั่วไปขนาดกลางพร้อมติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานจำนวนหนึ่งเครื่องงบประมาณ1 3 4 8ล้านบาทตามแผนการจัดซื้อ จ,จประจําปีงบประมาณ2,563ว่าเอกสารดังกล่าวเป็นการจัดซื้อจัดจ้างโครงการเครื่องบินใช้งานทั่วไปขนาดกลางซึ่งในแผนงบประมาณปี2,563แต่เนื่องจากติดป,ปัญหาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ทําให้ต้องชะลอการจัดซื้อออกไปจนต้องมีการเสนอในงบประมาณปี2,564แทนทั้งนี้การจัดซื้อดังกล่าวเป็นความจําเป็นในการจัดหายุโทโธปกรณ์เพื่อใช้สําหรับภารกิจโดยสารของผู้ บังคับบัญชาและบุคลากรสําคัญ V.I.P. เพื่อทดแทนเครื่องบินแบบใบพัดที่กําลังจะปลดประจําการเพราะมีอายุการใช้งานมากกว่า30ปีอีกทั้งก่อนหน้านี้ทางบริษัทที่ผลิตเครื่องบินแบบใบพัดดังกล่าวได้แจ้งว่าจะหยุดสายการผลิตและไม่มีอะไรใหม่ทําให้กองทัพบ,บกต้องจะซื้อเครื่องบินใช้งานทั่วไปขนาดกลางมาเพื่อทดแทนโดยผ่านขั้นตอนการพิจารณาของคณะกรรมการซึ่งเครื่องบินที่จะนำมาทดแทนนั้นเป็นเครื่องที่จะมาจากบริษัท Gulfstream Aerospace ถือเป็น ผู้ผลิตเครื่องบินกัฟซีม5 0 0โดยตรงที่ผลิตเครื่องขนาดเดียวกับเครื่องที่กำลังจะปลดประจำการมีลักษณะคล้ายเครื่องบินแอมแบกองทบกและเป็นเครื่องไอพ่นคาดว่าจะใช้เวลาในการจัดซื้อครั้งนี้ประมาณ1ปีผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้นายวิโรธรัชนาอดิสรสสบัญชีร,รายชื่อพักก้าวไกลทวิตข้อความในทวิตเตอร์ส่วนตัวระบุว่าเศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ประชาชนกำลังตกงานเจ้าของร้านทยอยปิดตัวก็ยังจะมีข่าว กองทัพบ,บกจัดซื้อเครื่องบินเวพี1,348ล้านบาทเพื่อภารกิจโดยสารของผู้บังคับบัญชาและบุคคลสำคัญ